สวัสดีครับวันนี้เรามีข่าวหนึ่งที่ ต้องบอกว่า น่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นเรื่องการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพลทหารหนุ่มท่านหนึ่งซึ่งบางท่านอาจจะพอคุ้นๆหน้าหรือจำได้จากเหตุการณ์ที่เคยเป็นข่าวที่ชายแดนไทยกัมพูชาไม่นานมานี้เองครับพลทหารพิทยุทธโสดาหรือที่หลายคนเรียกติดปากว่าน้องยักษ์ อายุแค่ 20 ปีเท่านั้นครับการเสียชีวิตครั้งนี้ก็สร้างความตกใจแล้วก็มีคำถามตามมาเยอะพอสมควรวันนี้เราเลยจะมาลองพิจารณาข้อมูลเท่าที่มีกันอยู่โดยเฉพาะจากแถลงการของกองทัพบกนะครับเพื่อจะทำความเข้าใจข้อเท็จจริงเบื้องต้นบริบทต่างๆแล้วก็ประเด็นที่ยังต้องรอคำตอบกันต่อไป มาลองไล่เรียงข้อมูลนี้กันครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นมาทำความรู้จักพลทหารพิทยุทธโสดากันอีกสักหน่อยชื่อเต็มพิทยุทธโสดาอายุ 20 ปีชื่อเล่นจริงๆคือน้อยนะครับแต่ว่าด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่เพื่อนๆหรือคนรู้จักก็จะเรียกว่าน้องยักษ์ซึ่งเป็นชื่อที่คนจำได้มากกว่าภูมิลำเนาก็อยู่ที่ตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับทีนี้จุดที่ทำให้หลายคนรู้จักพลทหารพิทยุทธก็คือเหตุการณ์ที่ มีคลิปออกมาตอนที่โต้เถียงกับหญิงชาวกัมพูชาท่านหนึ่งที่ระบุชื่อว่าโมนิก้า เหตุการณ์นั้นเกิดที่ปราสาทตาเมือนธมจำได้ไหมครับคลิปนั้นก็ค่อนข้างเป็นไวรัลอยู่พักหนึ่งทำให้คนจดจำภาพน้องยักษ์ได้ดี
ค่ะค่ะจำได้ค่ะเป็นภาพพลทหารร่างใหญ่ที่ยืนปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้น
ใช่ครับทีนี้มาถึงข้อมูลเรื่องสถานการณ์การเสียชีวิตนะครับตามรายงานเนี่ยแจ้งว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ช่วงเย็นๆครับประมาณ 18.15 น.คือมีคนไปพบร่างพลทหารพิทยุทธหมดสติอยู่ข้างในห้องสุขา ซึ่งห้องสุขาที่ว่าเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าปราสาทตาเมือนธมเลยครับในพื้นที่อ.พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งต้องย้ำว่าบริเวณปราสาทตาเมือนธมตรงนี้เป็นพื้นที่ชายแดนที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับทั้งในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความกระทันหันนี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะคะ แล้วก็เกิดในสถานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพื้นที่ชายแดนแบบนี้ ซึ่งอย่างที่คุณว่ามันมีความละเอียดอ่อน การเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในจุดนี้เลยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญในการตรวจสอบมากๆค่ะ
กองทัพบกโดยโฆษกก็ออกมาแถลงชี้แจงเบื้องต้นนะครับสาระสำคัญก็คือยืนยันการเสียชีวิตของพลทหารพิทยุทธว่าเกิดขึ้นขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการจริงๆในพื้นที่ชายแดน ในแถลงการระบุหน่วยงานต้นสังกัดชัดเจนด้วยครับ คือกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 21 หรือพร21ชก2ตำแหน่งของน้องเขาคือพลปืนเล็ก หมู่ปืนเล็กที่ 2 หมวดปืนเล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบที่ 211 รายละเอียดค่อนข้างชัดเจน ยืนยันสถานะขณะเกิดเหตุ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเรื่องการเข้ารับราชการ แถลงการบอกว่าพลทหารพิทยุทธเป็นทหารกองประจำการรุ่นปี 167 นะครับ แล้วที่สำคัญคือเข้ารับราชการด้วยความสมัครใจ ผ่านโครงการที่เรียกว่าพลทหารออนไลน์
อ๋อ ค่ะค่ะ โครงการพลทหารออนไลน์
ใช่ครับ โครงการนี้เป็นช่องทางใหม่ที่กองทัพบกเปิดรับสมัครผ่านระบบออนไลน์เลย
การที่แถลงการระบุว่าสมัครใจผ่านโครงการนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนความตั้งใจของน้องเขาเองที่อยากจะเข้ามารับราชการ ซึ่งปกติโครงการแบบนี้ก็น่าจะต้องมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นมาระดับหนึ่งแล้วด้วย ทีนี้มาดูข้อมูลจากการตรวจสอบเบื้องต้นที่ทางกองทัพบกเปิดเผยออกมานะคะ อันนี้สำคัญมากเลย คือจากประวัติแล้วก็ข้อมูลต่างๆ เนี่ยไม่พบว่าน้องเขามีโรคประจำตัวอะไรที่ร้ายแรง ไม่มีประวัติใช้ยาเสพติด แล้วก็จากการสอบถามเพื่อนๆ หรือคนใกล้ชิดก็ยังไม่พบว่ามีภาวะเครียดผิดปกติ หรือว่ามีปัญหาหนักใจอะไรเป็นพิเศษก่อนเกิดเหตุค่ะ นอกจากนั้นการตรวจสอบสภาพร่างกายเบื้องต้นณที่เกิดเหตุเลยนะคะ ก็ไม่พบบาดแผลอะไรตามร่างกาย แล้วก็ไม่พบร่องรอยที่อาจจะบ่งชี้ว่ามีการทะเลาะวิวาทหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วย ประเด็นนี้สำคัญมากนะคะ การที่ไม่พบสิ่งบ่งชี้ภายนอกที่ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเดิมหรือร่องรอยจากคนอื่นเนี่ย มันทำให้สาเหตุการเสียชีวิตยังคงเป็นปริศนาอยู่ แล้วก็จำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องรอผลการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดจากทางแพทย์นิติเวชแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เพื่อให้ทราบสาเหตุจริง ๆ ตามหลักวิทยาศาสตร์
ครับ พอข้อมูลเบื้องต้นออกมาแบบนี้ คือไม่เจอสาเหตุชัดๆทันทีเนี่ย การรอผลชันสูตรก็ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกนะครับ แล้วปกติถ้าไม่พบร่องรอยภายนอก หรือประวัติสุขภาพที่น่ากังวลแบบนี้เนี่ย ทิศทางการสืบสวนต่อไปเขาจะมุ่งไปทางไหนเป็นพิเศษครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ในกรณีแบบนี้การสืบสวนและชันสูตร ก็จะเน้นไปที่การหาสาเหตุจากภายในร่างกายเป็นหลักเลยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะหัวใจเฉียบพลัน เส้นเลือดในสมอง หรือภาวะผิดปกติอื่น ๆ ที่มันไม่แสดงอาการภายนอก นอกจากนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ด้วย เช่น อาจจะเรื่องความร้อน สารพิษ หรือสภาวะแวดล้อมตอนนั้น แม้ว่าเบื้องต้นจะยังไม่มีข้อบ่งชี้นะคะ แต่ก็ต้องตรวจให้ละเอียด การเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ การตรวจแลบต่างๆ นี่สำคัญมาก เพื่อตัดความเป็นไปได้อื่น ๆ ออกไป แล้วก็หาสาเหตุจริง ๆ ให้เจอค่ะ
เข้าใจเลยครับว่ากระบวนการหลังจากนี้คงต้องละเอียดมากๆ ทีนี้ในส่วนท่าทีของกองทัพบกนะครับ นอกจากการชี้แจงข้อเท็จจริงแล้ว แน่นอนในแถลงการก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของพลทหารพิทยุทธโซดาที่ต้องสูญเสียไปอย่างกระทันหัน พร้อมกันนั้นทางกองทัพบกก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่า จะดูแลช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่ดีที่สุดตามสิทธิกำลังพล และระเบียบราชการ ซึ่งปกติการดูแลนี้ก็จะครอบคลุมทั้งเรื่องพิธีศพ เงินเยียวยาตามระเบียบ แล้วก็สิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ และอีกส่วนที่สำคัญก็คือ การเชิดชูเกียรติในความเสียสละของพลทหารพิทยุทธกองทัพบกก็กล่าวถึงการปฏิบัติหน้าที่ของน้องเขา ในฐานะผู้ที่อุทิศตนปกป้องอธิปไตยของชาติในพื้นที่ชายแดน ซึ่งก็ถือเป็นการให้เกียรติครั้งสุดท้ายแก่กำลังพลที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับคุณต้องค่ะ
การช่วยเหลือครอบครัว การเชิดชูเกียรติ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากของหน่วยงานทหาร เพื่อแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็ดูแลขวัญกำลังใจของคนที่ยังอยู่ด้วย และที่สำคัญคือตระหนักถึงคุณค่าความเสียสละของบุคลากรทุกนาย ถ้าเรามองในมุมที่กว้างขึ้นอีกนิดนะคะ การเสียชีวิตของพลทหารพิทยุทธที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีความสำคัญอย่างที่ว่า การสูญเสียกำลังพลขณะปฏิบัติหน้าที่ตรงจุดนี้ มันก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อยู่ไม่น้อยนะคะ มันเหมือนตอกย้ำถึงความท้าทาย ความรับผิดชอบที่หนักของเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลพื้นที่เหล่านี้ค่ะ ดังนั้นคำถามสำคัญที่ยังวนเวียนอยู่ในใจหลาย ๆ คน แล้วก็แน่นอนว่าครอบครัวต้องการคำตอบมากที่สุดก็คือ สาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ โดยเฉพาะเมื่อข้อมูลเบื้องต้นมันยังไม่สามารถชี้ไปที่ปัญหาสุขภาพเดิม หรือเหตุปัจจัยภายนอกที่ชัดเจนได้เลย เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ มีปัจจัยอะไรแฝงเร้นอยู่หรือเปล่าที่นำไปสู่การเสียชีวิตแบบฉับพลันขนาดนี้
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ พอเราพิจารณาถึงตัวตนของพลทหารพิทยุทธเอง คือเป็นชายหนุ่มอายุแค่ 20 ตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นทหารเองด้วย ผ่านโครงการออนไลน์ ซึ่งก็น่าจะผ่านการตรวจสุขภาพเบื้องต้นมาแล้ว การที่คนที่ดูแข็งแรงดีอยู่ในวัยหนุ่มแน่นแบบนี้ ต้องมาเสียชีวิตกระทันหันระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนี่ย มันก็เลยน่าตกใจมาก แล้วก็สะเทือนใจทำให้เกิดคำถามตามมาจริง ๆ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิประเทศ อากาศ ความกดดันจากสถานการณ์ หรืออาจจะมีความเครียดสะสมลึกๆ ที่ไม่ได้แสดงออก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ การที่กองทัพออกมาแสดงความเสียใจ แล้วก็เน้นเรื่องการเชิดชูความเสียสละ ก็เหมือนการยอมรับถึงความสำคัญ แล้วก็ความยากลำบากตรงนี้ด้วยค่ะ กระบวนการหลังจากนี้ นอกจากรอผลชันสูตรอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ปกติก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงของทางหน่วยงานเองด้วย เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน ข้อมูลแวดล้อมทั้งหมด ซึ่งผลสอบสวนนี้ก็จะนำไปสู่การสรุปสาเหตุ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การปรับปรุงมาตรการดูแลกำลังพลในอนาคต ถ้าหากพบว่ามีปัจจัยอะไรที่ป้องกันได้
อ๋ อ๋อหมายความว่าถึงแม้ผลชันสูตรจะออกมาเป็นเรื่องสุขภาพส่วนตัว ก็ยังอาจมีการพิจารณาในมุมของการดูแลสุขภาพกำลังพลโดยรวมด้วยใช่ไหมครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ เพราะถึงแม้จะเป็นเหตุสุดวิสัยจากปัญหาสุขภาพส่วนตัว แต่กองทัพก็อาจจะ ทบทวนกระบวนการตรวจสุขภาพ การเฝ้าระวัง หรือการให้ความรู้ด้านสุขภาพแก่กำลังพล เพื่อพยายามลดความเสี่ยงในอนาคตให้ได้มากที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องรอข้อสรุปอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ ตอนนี้การคาดเดาอะไรอาจจะเร็วไปนิดนึงค่ะ
ครับ เข้าใจครับ งั้นขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพลทหารพิทยุทธโซดา หรือน้องยักษ์พลทหารหนุ่มวัย 20 ปี ที่หลายคนอาจจะจำได้จากเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับ เหตุการณ์เสียชีวิตนี้เกิดขึ้นขณะปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ สาเหตุการเสียชีวิตนี้ยังคงเป็นปริศนา และกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียด เพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นจากกองทัพบกยังไม่พบสาเหตุที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัว ยาเสพติด ภาวะเครียด หรือร่องรอยบาดแผลใดๆ ขณะเดียวกันกองทัพบกก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัว ยืนยันว่าจะดูแลช่วยเหลือเต็มที่ และก็เชิดชูเกียรติในความเสียสละของพลทหารพิทยุทธครับ
ค่ะ ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น เรื่องราวของพลทหารพิทยุทธก็สะท้อนให้เห็นแง่มุมสำคัญหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือความเสียสละของบุคลากรจำนวนมาก ที่ทำงานในพื้นที่ห่างไกล มีความเสี่ยงเพื่อดูแลประเทศชาติ อย่างที่สองคือความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอในการรับราชการที่ทหารและครอบครัวต้องเผชิญ และสุดท้ายคือกระบวนการที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์น่าสลด ทั้งการสืบสวนหาสาเหตุที่โปร่งใส เป็นธรรม การเยียวยาครอบครัวอย่างเหมาะสม และการถอดบทเรียนเพื่อป้องกันในอนาคตค่ะ ทั้งหมดนี้สำคัญมากๆ
ครับผมทิ้งท้ายเป็นประเด็นให้เราอาจจะลองขบคิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลเท่าที่เราทราบตอนนี้ ที่ชี้ว่าพลทหารพิทยุทธเป็นหนุ่มที่ดูแข็งแรงดี สมัครใจมาเป็นทหารแล้วก็เสียชีวิตกระทันหันโดยยังไม่พบสาเหตุชัดเจน การสอบสวนอย่างละเอียดที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในแง่มุมไหนบ้าง เพื่อให้สามารถค้นพบสาเหตุที่แท้จริงของการจากไปครั้งนี้ และนำไปสู่ความกระจ่างแก่ครอบครัวและสังคมต่อไปครับ